พระเกศาครูบาศรีวิชัย พิมพ์พระรอด ยุคต้น สร้างราวปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระเกศาพิมพ์มาตรฐานยอดนิยม ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย ของมงคลสูงค่า ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย มอบไว้ให้ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาได้ใช้ เป็นของดีที่หายาก น่าบูชามากๆค่ะ การสร้างพระเกศาครูบาเจ้าศรีวิชัย มวลสารที่ผสม ท่านได้นำเอาผงเกสรและดอกไม้ต่างๆ ที่ชาวบ้านนำมากราบไหว้พระในโบสถ์และในพระวิหาร รวมถึงตามพระบรมธาตุจากที่ต่างๆ มาผสมกับดอกพิกุล ดอกแก้วที่ตากแห้งดีแล้ว และเถ้าธูปจากกระถางบูชา พระพุทธในพระวิหารของวัดทางจังหวัดเชียงใหม่มาจัดสร้าง เมื่อได้มวลสารวัสดุมงคลครบถ้วนตามความเชื่อศรัทธาของชาวบ้านแล้ว ก็จะนำมาบดกับดินเหนียวให้ละเอียด แล้วนำมาคลุกเคล้ากับยางรัก และคัมภีร์ใบลานที่เป็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ที่แตกหักเสียหายผสมลงด้วย และท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้นำเส้นพระเกศาของท่านผสมลงไปด้วย ก่อนที่จะกดลงเป็นพระพิมพ์ต่างๆ พระเกศาครูบาเจ้าศรีวิชัย พิมพ์พระรอดองค์นี้ดูง่าย มีเส้นเกศาชัดเจนเห็นง่ายๆในซอกแขน เป็นพระแท้ดูง่ายหายากมากๆ น่าบูชาน่าใช้มากๆนะคะ เสมือนมีครูบาเจ้าศรีวิชัยคอยปกปักรักษาคุ้มครองตลอดเวลา พระสวยแท้ดูง่าย พุทธคุณสูงทุกด้าน สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ